วัดนี้วันที่5เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้าอัศนีศ,ศรีโชคช,ชัยขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริยัติและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตราขัดฉันตุเทวตาสัทธรมมังมูนิราชส,สะสุนันตุสักข,ขะโมกขทังสักเเคกาเมจะรูเปคิริสิขารต,ตะเตจันตะลิเขวิมาเนีเทเปรัตเถจะคาเมตรุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขตเตภูมมาจายันตุเทวา ชลาทะะวิสะเมยักขะขันทัพพันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวระวจะนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอยัมพทันตาธรรมสวนากาโลอยัมพทันตาธรรมสวนากาโลอยัมพทันตาบท,บทสวดบทสวดที่สองบทสวดนมนัสก,การพระเจ้า นะโมะะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัามสพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่3บทสวดไตสารสรณาคม พุทธังสระนังขฉามิทำมังสระนังขฉามิสังฆังสระนังขฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังขฉามิทุติยัมปิทำมังสระนังขฉามิทุติยัมปิสังฆังสระนังขฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังขฉามิตติยัมปิทำมังสระนังขฉามิตติยัมปิสังฆังสระนังขฉามิบทที่สี่บทสวดสัจจการิยาคถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวชเชนะโสทิเม โหตุสปทานัตทิเมสรนังอัญยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนสัจวชเชนะโสทิเมโหตุสปทานัตทิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนสเจววัชเชนะโสทิเมสัพโหตุสปทา